สภากรรมการครั้งนี้นะคะ ครั้งที่1นะคะเราก็มีข่าวดีนะคะ ที่จะแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาก่อนที่แป้งจะมาเป็นนายกสมาคมถูกเลือกตั้งมาเนี่ยแป้งได้รับ ข้อเสนอแนะ และก็ข้อร้องทุกข์นะคะ จากสมาชิกสโมสรนะคะใน T3 และก็ T2 มาก โดยเฉพาะวิกฤตเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งเราต้องยอมรับนะคะว่า T3 เนี่ย6โซนเนี่ยถือว่าเป็นลีกรากหญ้าเป็นลีกภูมิภาค ซึ่งเป็นลีกที่ผลิตผลคือนักกีฬารุ่นเล็กนะคะที่มาจากจังหวัดต่างๆเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ทุกทีมก็ประสบปัญหาเรื่องการเงินนะคะจากยุคที่ผ่านมานะคะรวมทั้ง T2 เองก็จะเห็นนะคะว่าบางทีมก็ลำบากเนื่องจากว่า T2 เนี่ยต้องเดินทางเหนือใต้ออกตกเลยนะคะก็เป็นค่าเดินทางซะเยอะนะคะก็จึงมีมติสภากรรมการออกมานะคะว่าจะจ่ายเงินนะคะ ให้ T3 ให้หมดเลยนะคะคือ72 ทีมจะได้ทีมละ 375,000 บาทนะคะถือว่าเป็นการจ่ายให้ครบ1ก้อนนะคะ ที่เขาจะได้รับนะคะก็อันนี้เราก็จะพร้อมจ่ายนะคะในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เลยนะคะแล้วก็ T2 เองนะคะก็จะได้รับเงินนะคะสนับสนุนงวดที่2และงวดที่3นะคะ2งวดรวมกันก็จะเป็นเงิน 750,000 บาทก็จะจ่ายให้กับ T2 18 ทีมนะคะพร้อมกันกับ T3 เลยนะคะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีกับพี่น้องใน T2 T3 นะคะซึ่งก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแป้งเองก็ได้พูดคุยกับ voter นะคะที่โหวตเลือกที่มีสิทธิ์ในการลงนามก็ทราบว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อวิกฤตของพี่น้องใน T2 T3 ของเรานะคะก็สิ่งนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ